งานอ่ะเจ๊ไปไหนทำไมฉันไม่เจอ
นอน
ฮะ นอนหรืออะไรคะ โรงทานเขาทำบุญเขาให้ไปกินนะคะเขาไม่ได้ห่ออันนี้เดินเข้า
แล้วหล่อนห่อมาทำไม
อันอันนี้เจ้าภาพเขาจับให้ เขาให้แบบว่ากินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยห่อนี่นะคะ ดูแม่นางนะคะ
มันเงียนอันนี้ใส่ไว้บักหนูวะ
เอี่ยง
อันนี้ สองสิบกับพวกนี้ไหม
อ่ะวันนี้นะคะแม่นางนะคะอันนี้ ที่อ่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมเห็นนี่ไม่ใช่ซื้อนะคะ ห่อค่ะ นะคะ เอามาจากไหนคะบอก เอฟ ซี หน่อยเร็ว
เอามาจากโรงทาน
<laughs> โรงทานเขาทำอะไรคะถึงได้มีโรงทาน เอาเร็วๆบอก เอฟ ซี หน่อย
เผานางทัดดาว
เจ๊พูดปากเสียอันนี้นะคะเราก็ไปกินโรงทานมานะคะเพราะว่าที่ในหมู่บ้านเขาอ่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะทำบุญโรงทานนะคะเพราะว่าอ่าแกทำอ่าวันนี้น่าจะเป็นวันเกิดลูกแกเนาะคนที่เสียที่เราไปฌาปนกิจที่ลงคลิปไปคลิปที่แล้วอะค่ะแล้วทีนี้ก็ตรงกับวันเกิดของลูกชายแกแกก็ทำบุญโรงทานทำขนมจีนน้ำยานะคะกะทิแล้วก็ป่าใส่ลูกชิ้นใส่ตีนไก่แล้วก็มีไอศครีมนะคะแบบว่าเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ขนมจีนก็อร่อยนะคะเนี่ยค่ะ
หืม ไอติมเค็มว่ะ
แซ่บ ฮะ ก็จะบอกแล้วว่าไอศครีมอ่ะมันมันเค็มมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แกสั่งเจ้าไหน นี่นะคะก็อร่อยนะคะ เนี่ยอันนี้ อันนี้นางเผื่อแผ่นะคะเนี่ยแม่งานแม่งานก็จะเอาไปเผื่อเพื่อนนะคะอยู่ที่ <laughs> อยู่ที่อำเภอนะคะเนี่ย เนี่ย นางจัดเตรียมอะไรเลยนะคะทัดดาวก็ไม่ได้อะไรนะคะก็ไปกินแล้วก็กลับนะคะ
โอ้ยอย่ามาไม่ได้
ไม่ใช่เพียนะคะก็จะประมาณนี้แล้วค่ะ
นางทัดดาวให้ตัวเองดูดีนะคะตอน
เมื่อเช้านี้ไปถ่าย
ได้เต็มกระแตง
ไปถ่ายแล้วทีนี้มันถ่ายไม่ได้นะคะก็คลิปแรกกันแล้วก็จนแบบว่าจนจบอะเพราะว่าทางเจ้าภาพเขาก็เปิดเพลงนะคะก็อยากจะลงบรรยากาศแบบว่าสดๆให้ดูนะคะแล้ว
เต็มมอไซค์เลย
แล้วทีนี้มันแบบว่า กลัวติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะทัดดาวก็เลยไม่ได้แบบว่าถ่ายเยอะนะคะก็ถ่ายแค่คลิปสองคลิปนะคะเดี๋ยวก็จะมาตัดต่อพากย์เสียงเอานะคะนะคะอันนี้คือเรากลับมาแล้วนะคะเพราะว่าเราเพราะว่าเราไปกินที่ในงานนะคะก็บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะอาจจะลุกหนีไปไหนคะ
อิ่มหรอก ไม่ค่อยชอบกินไอติมเลย
เนี่ยฉันชอบน้ำยากะทิมากเลยอร่อยอ่ะ
โอ้หมด
อร่อยแซ่บ ฉันอยากน้ำฉันเห็นน้ำอยู่นั่นแล้วมันบ่มีแก้วนี่มันมีแต่แก้วรวมฉันเลยบ่กิน นู่นนะคะของแม่นางนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยค่ะ โอ้โห เยอะมาก
ไปแต่ของตัวอื่น
เจ๊ ทำไมไม่เอา ทำไมไม่เอากระมังไปใส่เลยล่ะคะ
หม้อหุงข้าว
ฮะ ทำไมคุณไม่เอากระมังไปใส่ ฮะ
ของตัวเองนะเต็มหนารถอยู่
ฉันไม่ได้เอาเพราะว่าฉันไม่กล้าไงฉันอาย
ไอ้คักเนาะ
ฉันฉันแค่ไปกินฉันแค่ไปกินแล้วก็แบบว่าอิ่มแล้วฉันก็กลับไงเพราะว่าฉันไม่ชอบห่อไง
ทำ พูดให้ตัวเองดูดีเต็มหน้ารถ
ชีไปละค่ะสวัสดีค่ะ